มีชายร่างยักษ์คนหนึ่งทำงานรับใช้พระเจ้า ทุกวันเขาจะทำกิจวัตรเดิมๆ ตื่นนอน กินอาหารเช้า จากนั้นก็ออกเดินทางเพื่อดูแลและตกแต่งโลกให้สวยงาม เช้าวันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังกินอาหารเช้า สายตาของเขาไปสะดุดเข้ากับปฏิทิน ทันใดนั้น เขาก็จำขึ้นได้ว่า วันนี้พระเจ้าจะเสด็จมาเพื่อตรวจงานของเขา คิดได้ดังนั้น เขาจึงรีบคว้ากล่องเครื่องมือ และออกไปทำงานทันที ก่อนอื่น เขาหยิบค้อนกับสิ่วขึ้นมา แล้วสลักภูเขาสูง ให้ดูสวยงามยิ่งขึ้น จากนั้นเขาโปรยน้ำลงบนยอดเขาเอเวอเรสต์ให้ดูสดชื่นและเปล่งประกาย ต่อมาเขาเดินทางไปยังป่าทึบ ใช้เคียวตัดพุ่มไม้รกๆออกทำให้ป่าดูสะอาดและเรียบร้อย สุดท้ายเขาไปถึงทะเลสาบวิกตอเรีย แล้วเริ่มฉีดน้ำลงในทะเลสาบอย่างช้าๆและระมัดระวัง ในระหว่างที่เขากำลังทำงานอยู่นั้น มีชาวเผ่ากลุ่มหนึ่งมามุงดูจากด้านล่าง พวกเขาไม่เคยเห็นชายตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ด้วยความเข้าใจผิดจากความสูงของเขา พวกเขาคิดว่าชายตัวใหญ่กำลังฉี่ลงในทะเลสาบ พวกเขารู้สึกโกรธมาก แต่ชายร่างยักษ์ยิ้ม แล้วอธิบายอย่างอ่อนโยนว่า เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า และกำลังทำงานเพื่อความงามของโลก เมื่อชาวเผ่าได้ยินเช่นนั้น พวกเขาก็เข้าใจและเปลี่ยนความโกรธเป็นความเคารพ ต่างก้มศีรษะให้เขาด้วยความนับถือ ด้วยเหตุนี้ความเข้าใจผิดจึงกลายเป็นความเข้าใจ ด้วยพลังของความเมตตา และการสื่อสารอย่างอ่อนโยน